บ่มี
ข่อยตำมุนเลย ตำแบบมุนๆ โอ้ยบ่ได้ใส่โอ้บ่ใส่ปูดองอะดีแต่มันเค็ม อืม มาเด้อจ้ะกินตำกล้วยกับอันแม่สาวถำทอง กับสาวถำทองจ้ะ ตำกล้วยตานี เป็นจั่งใดแม่
ยังไม่ได้ อืม
อ๋อก็นี่เด้เอาตัวที่มันอันมุนๆนี่ก็มุนแล้วเดะ อืม <coughs> นี่จ้ะ ผักบักยม ใส่ตะไคร้นำจ้ะ รสชาติอาจสิเพี้ยนๆนิดนึงบ่ กินจ้ะ มาเด้อจ้ะ เผ็ดอยู่บ่แม่พริกสี่หน่วย พริกอยู่สวนเราเด้นี่ มักยมเอ้ย มักเฟืองจ้ะ บ่ใส่ผงชูรสหลายดอกจ้ะ ย้านเลากินนำบ่ได้ มันก็เลย บ่นัว ถ้าใส่ผงชูรสมันหลายมันสินัว มันสิแซ่บ
หาบเอ้ยแสบ กินแล้วก็ คอแห้ง
นี่หอมบัว ย่างเนื้อ ลวกผมมันจ้ะมันร้อน ฝนคือจั่งสิตกก็บ่ตกแหม เนาะแม่ ก็ดีแล้วจ้ะอย่าตกเด้อสาธุ คันฝนตกคนจะบ่ได้กรีดยาง บักเกษตรอ่อนนี่แซ่บเลย กับใบบักหุ่งบ่แม่
อืม
ค่ำแล้วจ้ะบ่ได้ไปเก็บใบบักหุ่ง
อืมอืม
เอาอยู่บ่สิไปเก็บมาให้
มา
ข้อยว่าเค็มปลาแดกตอนที่ข้อยใส่ลงไปนี่ล่ะ ปลาแดกสดน่ะ ใบบักยมจ้ะ ใบบักยมนี่แซ่บเดะ บักเดียวมันสิขายอันเรือนกับดิน
แต่มันก็เขาจะขยองข้างในก็
อือ ลูกสิอยู่ไสบัดนี้
เอาสิเหอะ
อุตส่าห์เว้ากันว่า เอาไว้ให้ลูก อย่าคิดว่าลูกสิบ่มาอยู่เดะ ตอนนี้มันแค่เป็นวัยรุ่นซื่อซื่อ จักหน่อยมันได้ลูกได้เมียมา มันสิหาทางพึ่งพาทางใดบัดนี้ จะมาคิดเอาม่วนแต่เจ้าของบ่ได้เดะ สิเอาเงินไปซ่อมรถ รถบ่ได้ สิหาเรือนหาดิน ได้อยู่บ่ เฒ่าไปหน้า
จะตัวหมดอันนี้ นี่ยังสิยัง มันเก่งก็พอกับแม่มาดีแล้ว
คิดได้ข้อยเสียดาย ข้อย คันข้อยมีเงินข้อยสิซื้อเอา สร้างบ่ได้แล้วเดะ บ้านราคาเบิดตั้งเป็นล้าน
เฮ้ยต่างๆได้
สิหาเงินอยู่ไสมาสร้างล่ะบัดนี้ ดินมีก็สร้างแล้วบ่มีเงินสิสร้างบ้านคือจั่งซี้ติล่ะนี่เรือนเราเห็นบ่ กว่าสิหาเงิน ยกโครงมุงหลังคาได้
ตายสิบเทื่อก็บ่ได้เด้อ มันหมดรายได้พอแห้ง
บ่มี โอ๊ย คันขายลูกเต้าสิไปอยู่ไสบัดนี้ อย่าคิดตัดปัญหา ง่ายง่ายเดะ ดินเรือน ดินบ้านน่ะสำคัญแรงล่ะ ให้ลูกไปอยู่ อั่น ตูบไปอยู่หม้องหั้นนำเจ้าของบ่ได้ ลูกก็สิใหญ่ไปหน้า เสียดาย อยากมีเงินเดะ คันซื้อเอาแล้วเอารีโนเวตใหม่ทาสีใหม่ ต่อเติมออกไปเรื่อยเรื่อย โอ้ ทำเลก็ดี หม้องเรือน สร้างบ้านบ่ได้สร้างง่ายเนาะจ้ะเนาะ
อืม
กว่าสิมีเงิน อิฐหินปูนทรายเป็นราคาเบิดเดะจ้ะ บ่ได้ว่ามีเงินแสนสองแสนสิสร้างบ้านได้เด้อค่ะ มีเงินเกือบแตะ ห้าแสนพู้นเดะจั่งสร้างบ้านได้ สร้างบ้านแล้วนั่นนะค่ะ แม่นอยู่ที่สร้างเอาห้องเดียวพอเจ้าของอยู่อะ แสนหนึ่งก็พอ ห้องน้อยน้อยจั่งซี้นะจ้ะ
แสนหนึ่งใช้ซื้อดินเด้ซื้อดินเอาหลักเบี้ย พอไก่ก็ยังขายเป็นแสนน่ะ
บ่เว้าถึงคนมีดิน มีดินแล้ว แต่เรือนน่ะ บ่ได้สร้างง่ายเด้อค่ะ บ่แม่นเหมือนที่คิดไว้เดะ แม่นแล้ว คนที่คิดว่าสิหาเงินสร้างเรือนนี่มันบ่ได้ง่ายเดะค่ะ ขนาดกว่าสิมีหลังคา มีเสา มีขื่อ มีขาง
อืม เห็ดเป็นตายไปท่านอยู่
เรือนนะคะสำคัญอีหลีจ้ะ ระหว่างสิ่งอื่นเด้อจ้ะ รถ กับเรือน ให้เลือกเรือนไว้ก่อนค่ะ อย่าเลือกรถ รถบ่ตายหาได้ แต่เรือนนี่ สร้างบ่แล้วเดะค่ะ บ่มีเงิน เฮ็ดบ่แล้ว คันมีเงินเฮ็ดแล้วนั่นให้เก็บรักษาไว้ดีดีค่ะ หาบ่ได้เดะพี่น้อง เว้าสู่กันฟังนะจ๊ะ อย่าคิดว่า อั่น ขายไปโลด เดี๋ยวข้อยสิไปสร้างหม้องหั้นหม้องนี้ เดี๋ยวก่อนเงินเราสิเอาไปสร้างนั้นมีอยู่ไส เราหารายได้มาจากไส เราสิมีปัญญาหาเงินก้อนมาสร้างเรือนได้อีกบ่ อายุเรามันเฒ่าไปหน้านะจ๊ะ ให้คิดจั่งซี้เด้อ อย่างน้อย เฒ่าไปแล้วมีเรือนอยู่ ก็บ่มีคนดูถูกเดะค่ะ ดีกว่าไปเร่ร่อนพเนจรเห็นบ่คนไร้บ้านไร้ เขาบ่มีหม้องอยู่น่ะจ้ะ หลายในบ้านเราอะ บ่มีไร่บ่มีนา บ่มีที่ทำมาหากินก็ช่าง แต่ให้มีเรือนอยู่ มีเรือนให้ ให้อยู่ ก็พอจ้ะ
อืมเขาแค่จะคุมกันมาอยู่หาเงินเขาถามว่าหนาเขามีหนาจังงาน เขามีเงินอยู่ ว่าพวกมันปกติ
บ่มีไร่บ่มีนาว่าแต่มีเรือนอยู่ชีวิตมันก็บ่ได้ลำบากเด้อค่ะ ไปรับจ้างหาเงินไปจั่งซี้ เก็บผักเก็บหอม อยู่แบบพอเพียง แนวอยากแนวกิน มีผักสวนครัว ตำบักหุ่งตำบักเหียนี่คือจั่งซี้เดะจ้ะ กินส่ำนี้มีข้าว มีข้าวกิน ไปรับจ้งรับจ้างจั่งซี้นะจ้ะ คันบ่มีเรือนอยู่นี่ลำบาก สิไปขอข้าววัดกินก็ได้เดะจ้ะ คันเรา อั่น มีเรือนอยู่แม่นบ่ เราสิไปวัดจั่งซี้ก็ได้ค่ะ บั้นปลายชีวิตเรา ไปเพลไป อั่น อั่น เพล ไปอิหยังเกาะแม่ ตอนเช้าเขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ไปจังหัน
เออ ไปจั่งหันไปเพล บ่อึดแนวกินอยู่วัด ว่าแต่มีเรือนอยู่ พระเพิ่นน่ะบ่ได้ใจร้ายเรา เพิ่นพระเพิ่นกินบ่เบิดดอกค่ะ เพิ่นกินสามสี่คำ สิ่งแรกที่สาวถำทองคิดกับแม่ก็คือเฮ็ดเรือนอย่างเดียวค่ะ สมัยแต่กี้เนาะ หาเงินมาเฮ็ดเรือนไว้ก่อน บ่ได้พากันคิดว่าสิอยากซื้อที่ดอกที่ดินอันนั้นนี้ดอกค่ะ เพราะว่าการซื้อที่ดินน่ะ มัน มันใช้เงินหลายนะจ๊ะ เงินก้อน แต่ว่าเรือนนี่เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ต่อเติมไปเรื่อยเรื่อย มื้อนี้ตั้งเสา มื้ออื่นตั้งโครง อีกปีข้างหน้ามุงจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นรูปเป็นร่างกว่าสิเป็นรูปเป็นร่างมันบ่ได้ง่ายเนาะแม่
อืม มาถูกเลยถูกเขาเรียกว่าเขาเห็นเหมือนเดียวแล้ว
อืม
เป็นบอกอีสานอยู่มันจ่ายเงินสองล้านมาเห็น
แม่นแล้วอันนี้เคสแบบนี้เนาะค่ะเราอย่าไปเปรียบเทียบกับเคสอันแบบนี้ หมอฝันก็คือกัน หมอมีบุญนะ หมอได้เฮ็ดเรือน ลูกหมอมีบุญ ลูกอยากให้มาอยู่บ้านอยู่ซะเรือนอยู่ช่อง ลูกเลยเอาบุญนั้นมาให้แม่ อืมเขาคนมีบุญค่ะ ลูกเขามีบุญบ่ได้ว่าอั่นโตเขาดอกโตเขาก็มีบุญแต่ลูกเขามีบุญ มีบุญเฮ็ดกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายนี่ เพราะว่าเขากตัญญูอยู่แล้วไงค่ะ แต่ เออแม่ข้อยข้อยเปิดข้อยจับหมอนมากินขอโทษได้ไหม <laughs> อีแม่เลาเอากล้วยมาค้างไว้ลูกสาวล่ะเอามากินซะ หายากเด้อค่ะงานซุมื้อนี้อย่าคิดว่าง่ายง่ายเด้อ มีเรือนอยู่ชีวิตคือมีความสุขแล้วค่ะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างเราอยู่เรือนเจ้าของ บ่มีไผมาไล่เราหนีเดะ อยู่เรือนเจ้าของดินเจ้าของ เนาะแม่
ฮะ เขาเป็นแบบนี้
อืม
ไปสาววันนั้นไปสาววันนี้อยู่ท่านเหมือนเงินให้เขาเขากรณี
แม่น อันนี้ ให้คิดเด้อค่ะว่า เราเฒ่าชราไปข้างหน้าร่างกายแขนขาเราบ่มีแรงเดะพี่น้อง เราสิไปอยู่ไส อย่าคิดว่า อั่น สิไปนอนอยู่วัดบ่ได้เดะ ไปนอนอยู่วัดบ่ได้เดะ เราต้องนอนอยู่เรือน ยามตายพู้นเราไปอยู่วัด แล้วอย่าคิดว่าสิไปหวัง หวังพึ่งลูกเต้าเดาดากเด้อค่ะ ตอนเฒ่าแก่ชราน่ะ
ไปอยู่วัดก็บริสร้างบุญไว้บริขอวัดของเขาแล้ว
อืม ตอนแก่ชรานั่นอย่าคิดว่า โอ๊ย สิไปอยู่นำลูกนำหลานของล่ะ
เงินหา
เงินบ่มีจักบาทลูกหลานบ่ให้อยู่นำเด้อพี่น้อง
เงินหาเงินทิพย์แล้วไปทาน
เห็นบ่ข่าวซุมื้อนี้ หอบพ่อแม่ไป อั่น ไปถิ้มกลางถนนหนทาง
ขามันจะมาคม
พ่อแม่เฒ่าแก่ชรามาแล้วเป็นโรคอัลไซเมอร์ซัลเมอร์เดะค่ะ คนเราเฒ่ามาแล้ว อันนี้อิหยังเรือนเจ้าของเป็นอัลไซเมอร์ก็อยู่นี่ พี่น้องป้องปายข้างข้างไทบ้านพี่บ้านข้างหน้าเรือนข้างเขาก็มาเบิ่งเดะค่ะ คันเรามีเรือนอยู่แล้วเนาะ สมบัติอันอื่นใดก็บ่เท่าเรือนดอกค่ะ คันมีที่ทำมาหากินก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามีเรือนอยู่ก็อีกแบบหนึ่ง มีครบทุกอย่างก็แฮ่งดีนะจ้ะ อันนี้แล้วแต่ บุญพากับวาสนาของแต่ละคนเนาะ
อืม
อันนี้นะ อ่อน คนเรามัน เราแข่งบุญแข่งเรือแข่งพายบ่ได้เดะ
คือเวจะหยีดที่แบบนั้นกูจะไปเห็นอืม
เฮ็ดวัดไว้บ่
บอกแล้วไปคูนดินให้พอกูเอาขึ้นจากน้องน้ำท่วม
อิพ่อใหญ่นั่นบ่
อืม
เลาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ขายมันก็แล้ว
จะยี่สิบล้านเฮ็ดหยัง ไปเอาเลาขึ้นมายามใดก็ได้ตั่ว
อืมกูจะไปเอาขึ้นขนาด
ก็ไปเอาขึ้นติล่ะนี่ เร็วเร็วนี่ล่ะ
เห็ดอันหัวคันได้ขึ้นเอาถาด
เอาเลาออกจากหม้องหั้นไปอยู่หม้องใหม่
บ่หมองเก่าหั่นละเห็ดแผ่นไหมเอาพ่นลงพ่นลงทั้งหนาคือเขาเห็ดอืม
เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ด
น้ำท่วมเนาะได้เงินแล้ว
เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดนี่ ปีใหม่ หลังปีใหม่ปีใหม่นี่
เออ เออเออ
ไปเฮ็ด
มันมีใครสนใจหรอกกูไปกันกูยื่นให้
บางเทื่อเลาอาจสิมักอยู่ในน้ำก็เป็นได้ตั่ว
บ่แล้วแต่เฮือนเย็นอยู่คนหมู่กับกูจะสื่อให้เราอยู่มีใครสื่อแล้วเงินกูผู้เดียว
ไส ดินหม้องใด
มันก็แหละอืม
อ้าวบ่
ที่ลูกยินเต่าเพิ่นจะมีใช้พอบาท
อ้าว ข้อยว่าดินพ่อใหญ่บ่แม่น
บ่แล้วมาขายกินหมดแล้วขายกินหมดกูป้าพอมึงกูมาอยู่บ้านคำบากกูให้กับคนขายไปนั่นมันยังแหละแล้วมันอยู่แล้วมันยังแหละเอากันนั่นบัดนี้เราว่าพอมึงอยากได้ดินอันมันไงบี้บันก็แหละเพิ่นเที่ยวไปเบิ่งคู่มือเพิ่นจะเอาเมียเพิ่นมาไว้ที่เพิ่นบ่มีเงินซื้อเขาสิขายโพดนั่นแปดร้อยสมัยตะกี้มึงมีเงินอยู่บ่มีอยู่หากบ่หลายมึงไม่ซื้อให้พ่อมึงแน่มันเช้าก็จมมาแรงก็จมกูก็เลยให้เราไปเอาเงินให้เราไปซื้อ
อืม
เงินกูเฮ็ดกูปุ่นกูปาดขายของขายกู
อืม
มันเก็บไว้
นั่นแหละแม่บุญของเจ้า
อืม
ข้อยนึกว่าพ่อใหญ่เลาซื้อ
บ่แล้วเราสิมีอิหยังแล้วบ่มีหยังพอดีเลย
บ่มีอิหยังพอดีจั่งไสเลาเบิ่งดินเลาจักเท่าใดไร่
แล้วขายหมดแล้ว แล้วขายหมดแล้ว วันนี้
ขายไปขายมาเห็นบ่ค่ะ คำว่าขาย
อืม
เบิดฮอดดาก
อืม
คันมีรักษาไว้ให้ดี
หน้านี้เราก็ไปขายแล้วกูหักบ่ขายบัดมันเป็นชื่อกู บัดนี้ไผกูไปตัวแล้วขายหมด แล้วสิมาปั้นหน้า ไผไปตัวแล้ว
อืม
เขาว่ากูนี่มาให้แล้วแล้วก็ให้ตาตูบตาโปกกูไป จะให้หยังพอ ให้ตัว กูจะไปแบ่งเอาหน้าเขาว่ามึงบ่ให้ ไผว่าข่อยบ่ให้ของเจ้าหาไว้ ข่อยบ่ได้ห่วงดอกว่าบ่ให้เจ้าอันข่อยสิให้พ่อเอ้ยไผบ่ให้ก็ช่าง อาศัยกินข้าวลงซีหมดแล้วลงซีใต้ก็ไปกินข้าวกัน ไปหาขอเขา มาแบ่งให้ละ แตกใน บ่จะให้มันแหงแบ่งให้มึงเด้อ สังของแม่แหงมันหลายสิบหาไร
น้าสาวบ่แบ่งให้เจ้า
เพิ่นบ่แบ่งให้กู ผัวเพิ่นบ่ให้ลูกเพิ่นบ่ให้ ตอนนี้เราว่าจังซี่เราให้ใส่กูนั่นทางเขาลูกเอ้ย ตอนนี้มึงก็กินบ่หมดดอกมึงเลี้ยงลูกมึงได้อยู่ดอก เฮ็ดเอาดีๆได้กินอยู่ดอกลาว่าลาให้กลมใส่กู เพิ่นบ่ให้ก็สร้างเพิ่นเถาะลาว่า ให้มึงได้กินไปหนาเด้อให้มึงสั่งลูกกูขึ้นไปหนาลาว่าให้มึงหังมึงมีลาว่า
อืม
มึงล่ะขำสู้กู
อืม จ้ะ
กูว่าแต่เพิ่นสิรับสิดีว่าแต่เพิ่นสิแบ่งให้มึงลาว่าจังซี่ ก็พูดจังนึงก็พ่อให้ตัวละพอหน้าพอหาไหวให้ให้เอื้อยเอื้อยเอาให้ พองับให้เอื้อย บัดนี้ เพิ่นบ่ให้ผัวเพิ่นบ่ให้ลูกเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ก็สร้างเขาลูกเอ้ยเท่านี้มันก็กินบ่หมดดอก ลาว่าบัดนี้ มึงล่ะจะได้กินหลายกว่าหมู่
ไทบ้านเขารู้กันอยู่แล้วค่ะว่าใน ใน อั่น ความเป็นมาของแม่ข้อยเป็นจั่งใด นาไร่
บัดนี้ดินให้อมนี่ก็กู้เป็นคนซื้อแบ่งกันคนครึ่ง
อืม
เงินอีแทงมันขายดินบัดอะไรมา
อืม
บัดให้ค่ามา
อืม
กูก็เฮ็ดให้ได้หา